โอเค ทีนี้เรามาดูทฤษฎีของคุณลุงโบที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นชั้นๆนะคะ ทฤษฎีของเขาก็คือเขาจะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง นิวเคลียสเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอน ซึ่งจะมีอิเล็กตรอนวิ่งวนอยู่รอบๆคล้ายๆ ระบบสุริยะที่มีดาวเคราะห์ล้อมรอบวงโคจรอยู่ของดวงอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งโบเนี่ยเขาก็ ทดลองมาแล้ว เขาพบว่าเอ๊ะไอ้ชั้นๆเนี่ยมันมีระดับพลังงานที่ต่างกัน แล้วเขาก็ค้นพบว่าสูตรที่จะบอกว่าแต่ละชั้นมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ ก็คือ 2n กำลัง2คราวนี้ n คืออะไร n ก็คือจำนวน ชั้นของแต่ละอันนั่นเอง ในที่นี้คุณลุงโบเขาจะเรียกชั้นเนี่ยว่า K L M N ไปเรื่อยๆ แล้วก็ชั้น K เนี่ยคือชั้นที่มีระดับพลังงานที่ 1 ชั้นที่มีระดับพลังงานที่ 2 ชั้นที่มีระดับพลังงานที่ 3 ชั้นที่มีระดับพลังงานที่ 4 ไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาแบ่งระดับพลังงานของชั้นที่โคจรรอบนิวเคลียสแล้วเนี่ยเขาก็ไปหาว่าแต่ละชั้นเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนได้เท่าไหร่โดยการแทนค่าในสูตรนี้ เพราะงั้น ชั้นของ K หรือระดับพลังงานที่ 1 เนี่ย มันก็จะมีอิเล็กตรอนได้เท่ากับ 2 ในวงเล็บชั้นพลังงานก็คือ 1 ยกกำลัง 2 เท่ากับเท่าไหร่ 1 ยกกำลัง 2 ได้ 1 คูณ 2 เป็นชั้นนี้มีอิเล็กตรอนได้ 2 ตัว แล้วชั้น L คือระดับพลังงานที่ 2 เขาก็จะเอาระดับพลังงานที่ 2 เนี่ยไปแทนค่าใน n ก็จะได้เป็น2กำลัง 2 เป็น 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 แล้วก็ชั้นพลังงานที่ 3 M ชั้นพลังงานที่ 4 N ชั้นพลังงานที่ 3แม่ไปเร็วๆนะคะ 3 ยกกำลัง 2 ได้ 9 คูณ 2 เท่ากับ 18 ต่อมาชั้นพลังงานที่ 4 ก็เอา 4 ไปแทนค่าก็คือ 4 ยกกำลัง 2 เป็น 16 คูณเป็น 32 เพราะงั้นเขาก็จะได้ระดับชั้นพลังงานแต่ละชั้นเนี่ยสามารถบรรจุอิเล็กตรอนได้ตามนี้เลย ชั้นที่ 1 คือ 2 ใช้ 2 8 18 32 2 8 18 32 ตัวเลขนี้จำไม่ขึ้นใจนะลูกเพราะได้ใช้ตลอดเลย เป็นการจัดแบ่งอิเล็กตรอนขั้นพื้นฐานนะคะ คราวนี้เราจะแบ่งยังไง ก็ให้มองเป็น บางคนเขามองเป็นขั้นบันได ส่วนแม่ก็จะมองเป็นว่ามันเป็นกระปุกที่เราเอาอิเล็กตรอนไปหยอดให้เต็มก่อน ชั้นแรกก็คือกระปุกแรกแม่จะใส่ได้ 2 เขาให้ใส่ได้ 2 ไม่ใช่แม่ใส่ ชั้นที่ 2 เขาให้ใส่ได้ 8 ชั้นที่ 3 เขาให้ใส่ได้ 18 ชั้นที่ 4 เขาให้ใส่ได้ 32 เต็มที่ ถ้าเกินจากนี้เขาก็จะกลับลงมาเรื่อยๆ ก็คือ 32 18 8 2 ลงมาอย่างนี้ แต่ถ้ามันไปไม่ถึงมันก็จะย่ำที่ของมันครั้งหนึ่งแล้วค่อยกลับลงมา คราวนี้ตัวอย่างต่อไปเราจะเริ่มที่ แคลเซียม ลองแคลเซียม 20 แคลเซียมมีเลขอะตอมเท่ากับ 20 แม่ขอลบตรงนี้ก่อน จำได้นะคะว่าระดับพลังงานแต่ละชั้นเนี่ยบรรจุอิเล็กตรอนได้ เป็น 2 8 18 32 2 8 18 32 เราเริ่มต้นที่แคลเซียม มีอิเล็กตรอน 20 คือจริงๆมันคือโปรตอนแหละ แต่ด้วยความที่มันไม่มีประจุนั่นหมายความว่าโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน เราก็จะเอาอิเล็กตรอนมาจัดเรียงตามชั้นอย่างนี้ เราจะใส่ข้างในก่อนนะลูก ใส่ที่ n เท่ากับ 1 ก่อน แล้วค่อยไป n เท่ากับ 2 3 4 ตามลำดับ ก็จะจัดได้เป็นเราหยอดกระปุกแรก 2 หยอดกระปุก 2 8 หยอดกระปุก 3 จะไป 18 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิน 20 ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่แค่ 10 เราก็ใส่ย้ำที่เดิมก่อน 8 และที่เหลือคือ 2 คราวนี้ตัวเลขนี้บอกอะไร ตัวเลขนี้บอกว่ามันอยู่หมู่อะไร แล้วก็อยู่คาบอะไร หมู่ก็คืออิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเหลือเท่าไหร่จะอยู่หมู่นั้น ในนี้คืออิเล็กตรอนตัวสุดท้ายมีเหลืออยู่ 2 ตัว หรือเขาเรียกว่าวาเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 2 มันก็จะอยู่หมู่ 2 ลูก ส่วนจำนวนคาบก็คือ ในแนวนอนของตารางธาตุเนี่ยเขาจะนับจำนวนตัวเลขของแต่ละตัวว่า 1 คาบ 2 คาบ 3 คาบ 4 คาบ นั่นหมายความว่าแคลเซียมอยู่หมู่ 2 และคาบ 4 โอเคไหมคะ คราวนี้มาตัวที่ 2